สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่นัทจะมาตอบคำถามที่ถามกันใต้คอมเมนต์เข้ามานะคะ ถามมาว่าถ้าเรานำเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่ แต่ใช้ดนตรีไทยเดิม ซึ่งกลายเป็นเพลงดังของอีกคนหนึ่งไปแล้ว เราจะต้องซื้อลิขสิทธิ์เขาหรือไม่มาดูกันค่ะ ในกรณีนี้ก็จะขึ้นอยู่กับว่า ดนตรีไทยเดิมที่คุณใช้มีลิขสิทธิ์หรือไม่นะคะ แล้วเพลงดังของอีกคนหนึ่งที่พูดถึงนั้นนำดนตรีไทยเดิมไปดัดแปลงหรือไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ข้อ หนึ่ง หากดนตรีไทยเดิมเป็นเพลงดั้งเดิมที่ไม่มีลิขสิทธิ์ เช่นเพลงไทยเดิมโบราณที่อยู่ในโดเมนสาธารณะ คุณสามารถที่จะนำมาใช้ได้ โดยไม่ต้องขออนุญาตหรือซื้อลิขสิทธิ์จากใครค่ะ ข้อ สอง หากเพลงดังของอีกคนหนึ่งมีการดัดแปลงหรือเรียบเรียงดนตรีไทยเดิมใหม่ และคุณก็นำดนตรีจากเพลงของเขามาใช้โดยตรง ไม่ใช่จากต้นฉบับไทยเดิม คุณจะต้องขออนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์เพลง ดังนั้นเพราะการเรียบเรียงใหม่ถือเป็นงานที่มีลิขสิทธิ์ ข้อ สาม หากคุณแต่งเพลงใหม่ แต่ใช้ทำนองไทยเดิม โดยอิงจากต้นฉบับดั้งเดิม ไม่ใช่จากเพลงดังของอีกหนึ่งคน คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อสิทธิ์จากเขานะคะ เพราะทำนองไทยเดิมไม่ใช่ของเขาโดยตรงค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วดนตรีไทยเดิม เช่น ลาวดวงเดือน เขมรไทรโยค แขกบรเทศ และเพลงอื่นๆ ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรม และส่วนใหญ่ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ เพราะเป็นเพลงที่มีมาตั้งแต่โบราณ และไม่มีเจ้าของลิขสิทธิ์ที่ชัดเจนค่ะ กรณีที่ต้องพิจารณาเกี่ยวกับลิขสิทธิ์มีดังนี้นะคะ ข้อที่ หนึ่ง เพลงไทยเดิมที่ไม่มีการดัดแปลง ถ้าคุณนำทำนองเพลงไทยเดิมต้นฉบับมาใช้โดยตรงจากโน้ตดั้งเดิม หรือจากครูเพลงไทยเดิม คุณสามารถที่จะใช้ได้โดยไม่ต้องซื้อหรือลงทะเบียนลิขสิทธิ์ค่ะ ข้อ สอง เพลงไทยเดิมที่ถูกเรียบเรียงใหม่ ถ้ามีค่ายเพลง นักดนตรี หรือบริษัทนำทำนองไทยเดิมมาเรียบเรียงใหม่ เช่น เปลี่ยนคอร์ด เปลี่ยนเครื่องดนตรี หรือทำเวอร์ชั่นใหม่ การเรียบเรียงใหม่จะมีลิขสิทธิ์เกิดขึ้น ซึ่งคุณจะต้องขออนุญาตจากเจ้าของผลงานเรียบเรียงนั้นด้วยนะคะ ข้อที่ สาม เพลงไทยเดิมที่มีการใส่เนื้อร้องใหม่ หากคุณแต่งเนื้อร้องใหม่ แต่ใช้ทำนองเพลงไทยเดิม ดั้งเดิม คุณสามารถใช้ได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องขออนุญาตนะคะ แต่ถ้าคุณใช้ทำนองจากเพลงที่มีคนเคยแต่งเนื้อร้องใหม่ไว้แล้ว เวอร์ชั่นที่เป็นที่รู้จักในปัจจุบัน อาจจะต้องเช็คว่ามีการจดลิขสิทธิ์หรือไม่ก่อนนะคะ ถ้าต้องซื้อลิขสิทธิ์ ต้องซื้อจากใครมาดูกันค่ะ ถ้าเป็นเพลงทำนองไทยเดิมแท้ๆ ไม่มีเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะ ซื้อไม่ได้ เพราะเป็นสมบัติสาธารณะ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นที่มีคนเรียบเรียงใหม่นะคะ คุณก็จะต้องติดต่อผู้เรียบเรียง หรือค่ายเพลงที่เป็นเจ้าของสิทธิ์ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบันทึกเสียงที่มีลิขสิทธิ์ คุณก็จะต้องติดต่อบริษัทที่ผลิต เพื่อขออนุญาตใช้ ถ้าคุณอยากให้แน่ใจว่าเพลงไทยเดิมที่คุณใช้ไม่มีปัญหาด้านลิขสิทธิ์ แนะนำให้ตรวจสอบจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาก่อนนะคะ หรือสมาคมที่เกี่ยวข้องกับดนตรีไทยก็ได้ค่ะ เท่ากับว่าเราสามารถที่จะนำดนตรีมาใช้ได้เลยนะคะ ถ้าคุณใช้ทำนองไทยเดิม ดั้งเดิม ที่เป็นสมบัติสาธารณะ ไม่มีใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ค่ะ แล้วคุณก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลย โดยไม่ต้องขออนุญาตหรือซื้อสิทธิ์ แต่ถ้าคุณใช้เวอร์ชั่นที่มีการเรียบเรียงใหม่ หรือมีการบันทึกเสียงจากศิลปิน หรือค่ายเพลง คุณก็อาจจะต้องขออนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์เวอร์ชันนั้นๆก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณเอาเพลงเขมรไทรโยคมาใช้แบบดั้งเดิมนะคะ แต่เพิ่มดนตรีสด แล้วก็แต่งเนื้อร้องใหม่ทั้งหมด อันนี้ไม่ต้องซื้อลิขสิทธิ์ค่ะ เพราะเพลงเขมรไทรโยคเป็นเพลงไทยเดิมที่ไม่มีลิขสิทธิ์ ถือเป็นสาธารณสมบัติ คุณสามารถที่จะใช้ทำนองนี้ได้ โดยไม่ต้องขออนุญาตจากใครนะคะ สิ่งที่คุณทำได้ โดยไม่ต้องซื้อสิทธิ์นะคะ ข้อ หนึ่ง ใช้ทำนองไทยเดิมของเขมรไทรโยคแบบดั้งเดิม ข้อ สอง บันทึกเสียงใหม่ โดยใช้ดนตรีสด ข้อ สาม แต่งเนื้อร้องขึ้นมาใหม่ สิ่งที่ต้องระวัง ถ้าเกิดว่าคุณใช้บันทึกเสียงจากค่ายเพลง หรือนักดนตรีคนอื่น คุณอาจจะต้องขออนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ของบันทึกเสียงนั้นๆก่อนนะคะ ถ้าคุณเรียบเรียงดนตรีใหม่อย่างมีเอกลักษณ์ เช่น เปลี่ยนคอร์ด เปลี่ยนโครงสร้างเพลง คุณก็สามารถที่จะจดลิขสิทธิ์เป็นเวอร์ชั่นของคุณเองได้เลยค่ะ สรุปก็คือ การนำทำนองเพลงเขมรไทรโยคมาใช้ได้ฟรี และสามารถที่จะแต่งเนื้อร้องใหม่ หรืออัดดนตรีสดเองได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องซื้อหรือลงทะเบียนลิขสิทธิ์นะคะ การนำดนตรีเขมรไทรโยคมาใช้ แล้วเพิ่มเครื่องดนตรีเข้าไป เช่นแซกโซโฟน หรือเครื่องดนตรีอื่นๆ คุณไม่ต้องขออนุญาต หรือซื้อสิทธิ์แต่อย่างใดนะคะ เพราะทำนองไทยเดิมเป็นสมบัติสาธารณะ ถ้าคุณเรียบเรียงใหม่เอง ไม่มีปัญหา สามารถใช้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้บันทึกเสียงจากค่ายเพลงหรือนักดนตรีคนอื่น คุณจะต้องขออนุญาตก่อนนะคะ ถ้าคุณต้องการจดลิขสิทธิ์เพลงที่คุณทำ คุณสามารถจดลิขสิทธิ์ในฐานะเวอร์ชั่นเรียบเรียงใหม่ได้ค่ะ แต่ลิขสิทธิ์จะคุ้มครองแค่การเรียบเรียง ไม่ใช่ทำนองเดิมนะคะ ในกรณีที่เพลงเขมรไทรโยคมีคนนำมาใช้พร้อมกันสองคน โดยใช้ทำนองดั้งเดิม แต่ใส่ดนตรีสดคนละอย่าง หรือพูดง่ายๆก็คือการ arrange เพิ่มเติมแต่คนละแบบที่ไม่เหมือนกัน และแต่งเนื้อร้องใหม่ทั้งสองคน ก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อลิขสิทธิ์นะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลย เพราะเป็นสมบัติสาธารณะ ไม่ต้องขออนุญาตจากใครค่ะ สรุปก็คือทำนองดั้งเดิมของเขมรไทรโยคไม่มีลิขสิทธิ์ ใครก็ใช้ได้นะคะ การเพิ่มเครื่องดนตรี เช่นแซกโซโฟน แอคคอร์เดียนเข้าไป ไม่ได้ทำให้ทำนองเดิมเป็นของคนใดคนหนึ่งนะคะ การแต่งเนื้อร้องใหม่ก็จะคุ้มครองแค่เนื้อร้องของแต่ละคน แต่จะไม่คุ้มครองทำนองเดิมนะคะ สรุปก็คือ ถ้าคุณแต่งเนื้อร้องในเวอร์ชั่นของคุณขึ้นมาใหม่ ก็ไม่มีใครที่สามารถจะนำเนื้อร้องของคุณไปใช้โดยไม่ขออนุญาตได้นะคะ พูดง่ายๆก็คือ ลิขสิทธิ์จะคุ้มครองเฉพาะเนื้อร้อง หรือการเรียบเรียงดนตรีใหม่เท่านั้นนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะห้ามคนอื่นใช้ทำนองดั้งเดิมได้ค่ะ ถ้าคุณต้องการความชัวร์ในการใช้เพลงไทยเดิม ข้อ หนึ่ง สามารถติดต่อได้ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ได้เลยค่ะ หรือข้อ สอง ที่หอสมุดดนตรี หรือมหาวิทยาลัยที่มีภาควิชาดนตรีไทย เช่น คณะดุริยางคศาสตร์ มหาลัยศิลปากร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สามารถขอข้อมูลเกี่ยวกับโน้ตดั้งเดิมของเพลงไทยเดิมได้เลยนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะใช้เวอร์ชั่นที่ไม่มีลิขสิทธิ์ค่ะ สาม ศูนย์วัฒนธรรมหรือกรมศิลปากร สี่ สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามและทุกคำถามที่ถามกันเข้ามานะคะ สำหรับคลิปนี้ หวังว่าคงจะมีประโยชน์ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ